ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คืออาจจะเป็นนะครับเนาะวันสุดท้ายของเดือนหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ทุกคนพูดง่ายๆก็คือวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับ และวันนี้ก็เป็นแบบว่า วันสิ้นเดือนละกันนะครับเนาะใกล้วันสิ้นเดือนละกันนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สิ้นเดือนแต่ละปีหรือว่าแต่ละเดือนนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับ ที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและวันนี้พี่ก็จะมารีวิว Booyah Pass ตัวใหม่นะครับ ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ และทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ ก็คือสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น Booyah Pass ที่พี่จะแจกนะครับเนาะพี่ยังจำไม่ลืมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็น Booyah Pass ที่พี่จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับ ทุกคน พี่เคยสัญญาไว้นะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับเนาะว่า Booyah Pass ตัวนี้พี่จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า Booyah Pass ตัวนี้นะครับเนาะก็คือเมื่อพี่แจกไปแล้วนะครับ ทุกคนจะต้องแบบว่าดีใจแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันโคตรสวยโคตรเท่นะครับ แล้วก็โคตรเฟี้ยวเลยนะครับ วันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวในส่วนของ Booyah Pass ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมดีๆ กิจกรรมฟรีๆนะครับในส่วนของ Booyah Pass นะครับก็มีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะและวันนี้พี่มีถึง3 Booyah Pass นะครับเนาะที่แบบว่าจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้ได้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนก็คือโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ แต่ละอันที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับ แต่พี่คิดว่าน่าจะไม่ใช่เดือนนี้แน่นอนนะครับ น่าจะเป็นตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกล่องสุ่มนะครับที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะแต่ก็มีอัปเดตเข้ามาใน Booyah Pass แน่นอนนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่พี่คิดว่าเดือนที่จะถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าในวันที่แบบว่าจะมาถึงนี้นะครับ น่าจะไม่ใช่ Booyah Pass ตัวนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับน่าจะเป็นเดือนแบบว่าถัดไปอีกเดือนหนึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก็อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเท่ทั้งชุดผู้หญิงและก็ชุดผู้ชายเลยนะครับเนาะสำหรับ Booyah Pass ตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนยังจะมีทางด้านของชุดไฟตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะในส่วนของ Booyah Pass นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและพี่คิดว่า Booyah Pass ตัวนี้นะครับเนาะก็ น่าจะไม่อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับในเดือนที่จะมาถึงนี้นะครับเนาะน่าจะเป็นเดือนถัดไปของเดือนถัดไปอีกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าของนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับมีเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าสุดมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ละอันนะครับทุกคนก็ถือว่ามีแต่สุดที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับก็คือเป็น Booyah Pass ที่มีท่าทางด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังมีอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของจุดนี้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Booyah Pass นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าสุดทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็น Booyah Pass คร่าวๆแล้วกันนะครับ3เดือนนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนถามถึงนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบกวนๆแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะน่ารักมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นทางด้านของม้ายูนิคอร์นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ Booyah Pass เดือนถัดไปนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าดีมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็มีทางด้านของ ice wall ด้วยนะครับเนาะก็เป็น ice wall ประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ Booyah Pass นะครับแล้วก็มีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่นะครับเนาะแล้วก็เท่จัดๆด้วยนะครับเนาะของทั้งหมดที่จะได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับและ Booyah Pass ที่จะอัปเดตเข้ามาจริงๆในเดือนถัดไปหรือว่าอีก2วันข้างหน้านะครับเนาะเป็น Booyah Pass ตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะเป็น Booyah Pass ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับอีก2วันข้างหน้านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโจรสลัดนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของซูเปอร์หญิงนะครับเนาะที่แบบว่าปลดขั้นมาแล้วเราจะได้นะครับเนาะแล้วก็มีกล่องสุ่มคาเคนนะครับเนาะก็เป็นกล่องสุ่มประมาณนี้นะครับเนาะเป็นกล่องสุ่มคาเคนเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ Woodpecker นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระทะนะครับเนาะแล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะครับเนาะแถมที่สำคัญนะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของท่าทางที่แบบว่าสุดเท่ไปด้วยนะครับเนาะทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางเท่ๆประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่จัดๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแถมยังมีขาเดียวด้วยนะครับทุกคนก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass นะครับมาพร้อมกับท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวใหม่นะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าท่าทางตัวใหม่ไม่ได้อัปเดตเข้ามาท่าทางเดียวด้วยนะครับก็อัปเดตเข้ามาหลายท่าทางนะครับเนาะและท่าทางตัวนี้ก็สามารถเต้นกับเพื่อนได้นะครับเนาะย้ำนะครับว่าสามารถเต้นเป็นแก๊งได้เต้นเป็นทีมได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ากระดกเบียร์ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าท่าทางตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจ Booyah Pass เดือนถัดไปนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับจะมีการแจกแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็ถือว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนสนใจนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะจะมีการแจกเร็วๆนี้แน่นอนนะครับอีก2วันข้างหน้าก็คือแจกแน่นอน 100% นะครับเนาะน่าจะเป็นวันที่2นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการแจกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับถ้าอยากได้นะครับเดี๋ยวที่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับและคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันคนละ1ไลค์1แชร์นะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย